ใส่ตัวนี้
ใส่อิหยังล่ะพี่อ้าย
ไปเอาเสือกอยู่เถียงให้ข้อย
เจ้าไปเอาเสือกควายอยู่เถียงข้อยแหน่ข้อยลืมไว้ 5 4 3 action
ใส่อิหยังล่ะพี่อ้าย
เจ้าอะไปเอาเสือกอยู่เถียงให้ข้อยแหน่อ้ายลืมไว้
เสือกควาย
เสือกควาย
เสือกล่ามควายก็ได้เสือกล่ามควายอยู่เถียงให้ข้อยแหน่
เสือกล่ามควาย ให้ข้อยแหน่
เดี๋ยวข้อยกับแม่เสี่ยวแบม
มื้อนี้น้องๆ
สิไป
สิเมื่อยๆหมอยๆแหน่
เบิ่งอีดอนก่อน
ไปเบิ่งก่อน
นะคะ
5 4 3 action
ใส่อิหยังล่ะพี่อ้าย
เจ้าอะไปเอาเสือกอยู่เถียงให้ข้อยแหน่
เสือกล่ามควาย
เสือกล่ามควาย
เสือกล่ามควายอยู่เถียงให้ข้อยแหน่
5 4 3 action
ใส่อิหยังล่ะพี่อ้าย
เจ้านะไปเอาเสือกล่ามควายอยู่เถียงให้ข้อยแหน่เดี๋ยวอ้ายกับอีแบมนี่สิไปเบิ่งอีดอนก่อน
กับแม่เสี่ยวแบม
กับแม่เสี่ยวแบมแม่เสี่ยวแบม
เจ้าใส่หยังล่ะพี่อ้ายเขาถามว่าจั่งซี้
ไปเอาเสือกล่าม
เจ้าไปเอาเสือกล่ามควายข้อยอยู่เถียงแหน่ใกล้ใกล้นี้
ควายให้ข้อยแห น่ ใกล้ๆนี่
เดี๋ยวข้อยกับแม่เสี่ยวแบมน่ะจะไปหาอีดอนก่อน
<coughs> ไปหาอีดอนก่อน
5 4 3 action
ใส่หยังล่ะพี่อ้าย
เจ้านะไปเอาเสือกล่ามควายอยู่เถียงให้ข้อยแหน่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวอ้ายกับแม่เสี่ยวแบม
ไม่เสี่ยว
เดี๋ยวข้อยกับแม่เสี่ยวแบม
เดี๋ยวข้อยกับแม่เสี่ยวแบม
สิไปหาอีดอนอยู่ทุ่งก่อน 5 4 3 action
ใส่อิหยังล่ะพี่อ้าย
เออเดี๋ยวๆๆ
นี่ มีแวว
เดี๋ยว
มีแววอีก
เดี๋ยวมันไม่ลื่นไม่ลื่น
ใส่อิหยังล่ะพี่อ้ายก็แค่บอกว่า เจ้าไปเอาเสือกล่ามควายให้ข้อยแหน่
เจ้าเอาเสือกล่ามควายให้ข้อยแหน่อยู่เถียงไกลๆนี่
เอามาเร็ว
อยู่เถียงไกลๆนี่
เจ้าไปเอาเสือกล่ามควายให้ข้อยแหน่
เดี๋ยวอ้ายกับแม่เสี่ยวแบมนะสิไปหาอีดอนก่อน
เถียงใกล้ๆนี้ เดี๋ยวข้อยกับแม่เสี่ยวแบมน่ะสิย่างไปหาอีดอนก่อนอยู่ทุ่ง
ไปหา อีดอนก่อนอยู่ทุ่ง
เออ
แม่น
เจ้าน่ะไปหา
แสงสวยมากเลยอะ
เจ้าน่ะไปหาเสือกเจ้าน่ะไปเอาเสือกล่ามควายให้อ้ายแหน่จั่งซี้บ่
ให้ข้อยแหน่
เฮ็ดงานติดต่อกันหลายมื้อนะคะมื้อนี้น้าสาวกับแม่เสี่ยวก็สิเมื่อยๆคุ้มตาก็สิเหล่แหน่จักหน่อยนะจ้าพี่น้อง
ให้ข้อยเจ้าน่ะไปเอาเสือกควายให้ข้อยแหน่อยู่ใกล้ๆนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวข้อยกับแม่นบ่ข้อย
ฮะ
เดี๋ยวข้อยกับ
เดี๋ยวข้อยกับแม่
แล้ว
แม่เสี่ยวแบม
เสี่ยวแบมอะสิไปเบิ่งอีดอนก่อน
ก็แม่เสี่ยวแบม สิไปเบิ่งอีดอนอยู่ทุ่งก่อน
สิไปเบิ่งอีดอนอยู่ทุ่งก่อน
ผูกไว้ทุ่ง ผูกไว้ทุ่งนาแม่น
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีดอนอยู่ทุ่งก่อน เอา
โอเคบ่
เอาเบิ่งมึง
5 4 3 action ส่ง
ใส่หยังล่ะพี่อ้าย
เจ้าน่ะไปเอาเสือกล่ามควายให้อ้ายแหน่เอ๊ยให้อ้ายแหน่
ข้อย
ให้ข้อย
บ่แม่นอ้าย
5 4 3 action
เออ
ใส่หยังล่ะพี่อ้าย
เจ้าน่ะไปเอาเสือกล่ามควายให้ข้อยแหน่อยู่ใกล้ๆนี่
อยู่เถียงอยู่เถียงแม่น
อยู่เถียง
อยู่เถียงใกล้ๆนี่
จินตนาการว่าอยู่เถียงเถียงน่ะมันอยู่ใกล้ๆแต่อีดอนผูกอยู่ทุ่ง
อยู่เถียงใกล้ๆนี่โอเคอยู่เถียง ทุ่ง
ก็เลยสิไปจับก่อนกับแม่เสี่ยว
เดี๋ยว
โอเคบ่
เดี๋ยวข้อยกับแม่เสี่ยวแบมสิไปเบิ่งอีดอนก่อนอยู่ทุ่ง
แม่น โอเคบ่
เว้าเบิ่ง
เจ้าไปเอาเสือกให้ข้อยแหน่เจ้าไปเอาเสือกล่ามควายให้ข้อยแหน่
อือฮึ
อยู่
ให้ฉายา
เถียง
เถียงใกล้ๆนี่
เบิ่งนี่
แอ็คทีฟครับนักแสดง
น้องไผ่ร้อยเทค
ไอ้หนืดยางมะตอย
<laughs> ไอ้เหนือดยัง
เอาดิ
เจ้าไปเอา
มาต่อย
หาลองทางไป
เอา
อ่ะ
ผู้สาวยัง
เสือกล่ามควายให้ข้อยแหน่อยู่เถียงใกล้ๆ
slow life slow land
สโลไลซ์
พร้อมบวกตลอดเวลา
เหนือดร้าย
เอาหน้าเจ้าของนำนี่สิล่ะ
มันเป็นถ่ายกล่องหลังมันกลับบ่ได้ นี่นะคะ นี่มาเบิ่งนักแสดงค่ะ ตอนนี้น้ำฝนนี่เบิดฉากไปแล้วค่ะ
ก็ใกล้โพด
เบิดภาระไปแล้วเหลือแต่ไอ้หนืดไอ้หนืด
ข้อยสิไปเบิ่งอีดอนก่อน
ไอ้หนูดังมาต่อย
ไอ้หนืดยางมาตอย
ไอ้หนืดเดี๋ยวมาต่อยสโลว์ไลสโลว์แลนด์ แบมแบมเอาเบิ่ง แบมมุมตาโกนเบิ่ง
สิรับละ
สิตายแล้วค่ะ
สาวแบมคุ้มตาโกนไปพี่น้องโอ้ยก็อยากหัวคำนี้บ่คำนี้โดนเฮียงละเอ้าเอา
ท้องมาไป
ไปเอา
ทองเบิ่ง
เจ้าน่ะไปเอา <coughs> เจ้าไปเอาเสือกล่ามควายให้ข้อยแหน่ อยู่ทุ่งเอ้ยอยู่ทุ่งทุย
อยู่
เจ้าไปเอา
มา
เถียง
หาว่าแม่น
ขาวแห้งแต่ว่า
เจ้าไปเอาเสือกล่ามควายให้ข้อยแห
ไฟ
หลอดคือจังพักหลอดพก
น่อยู่เถียงใกล้ๆนี่ เดี๋ยวข้อยกับแม่เสี่ยวแบมน่ะสิไปเบิ่งอีดอนก่อนอยู่ทุ่งนี่
เอียงก่อคือจังพกหลอดไฟมานำนี่
แบมดำไปเลย
อยู่ทงถูกแล้ว
อยู่ทุ่งพู้นน่ะ
ปล่อยเดี๋ยว
ไม่ถึงกับ
ได้และบ่
ถ้าได้มันสิเว้าได้บ่จั่งซี้เอาไง
ไปเอาอยู่เถียง ไปเอาอยู่เถียง
เจ้าไปเอาเสือกล่ามควายอยู่เถียงให้ข่อยแหน่
เจ้าไปเอาเสือกให้ข้อยแหน่ <coughs> เจ้าไปเอาเสือกล่ามควายให้ข้อยแหน่อยู่เถียง เดี๋ยวข้อยกับแบมเดี๋ยวข้อยกับแม่เสี่ยวแบมสิไปเบิ่งอีดอนก่อนอยู่ทุ่ง
ก็ไม่เสียแบม นั่นแค่นั้นล่ะ5 4 3ชั้นตรง
ใส่หยังพี่อ้าย
เจ้าน่ะไปเอาเสือกล่ามควายให้ข้อยแหน่อยู่เถียงนี่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวข้อยกับแม่เสี่ยวแบมน่ะสิไปเบิ่งอีดอนก่อนอยู่ทุ่งใกล้ๆนี่
เออนั่นแหละอยู่
ได้คือกันบ่
ก็สิแม่ฮะ
ตรงไกลๆ
ไม่ได้ก็ต้องได้ละ
เออ
อยู่ตรงไกลๆนี่ดันอยู่ตรงไกลๆนี่ ก็ได้ซันพี่อ้ายเดี๋ยวแบมรับสารก่อน5 4 3ชั้น คือเดินอยู่ทงเนี่ยไปทงบัดนี้ หาผู้เสี่ยวหาผู้เสี่ยว ก็ได้ซันพี่อ้ายเดี๋ยวข้อยสิไปเอาให้ พวกเจ้าก็ล่วงหน้าไปก่อนก็ย่างอันลบกลับไป5 4 3 action
เอาก็ได้สันพี่อ้าย พวกเจ้าก็ย่างล่วงหน้าไปก่อนเด้อสันเด้อ
จะรีบไปไหนจะรีบไปบขสบ่
อ้าวก็ได้สันพี่อ้าย
5 4
สัน
พวก
นั่น
โอเค
เจ้าก็ล่วงหน้าไปก่อนเด้อ
กล้องกูดับซ้ำ
โอเค
เอาแบตก่อนไปที่ขาเด้อ
เอ้ย
อย่าตีนกันละสู
ตกใจหมดนึกว่าอะไร
โอ๊ย ตลกหันษา
ตอนแรกนึกว่าจะสิหุยได้จะเข้านึกอ้าวน้ำหนักเริ่มลงขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ย ใส่เกือบไผมาจ้ะคือคุณยายแถกไอ้ฝนถามแต่เช้าอย่าว่าเกือบเจ้าของ
โอ้ฮ้อน
เกือบพอ
โอ้ย
พอใหญ่พิว
เกือบไปคือครูใหญ่แท้เลยฝน เอาพี่อ้าย ก็ได้สัน สันพวกเจ้าก็ย่างล่วงหน้ากันไปก่อนเด้อ
ไม่จิกดิพี่
อย่างเด้อ
โอ้ยฮ้อนแรง
อ๋อนี่
แล้วยังมี